พูดคุยนะครับเกี่ยวกับสร้างความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเหรียญนี้มันดียังไงใช้งานแบบไหนซึ่งตัวเกมมันจะบอกอยู่แล้วสำหรับกองทัพเรือสำหรับกลุ่มหมวกฟางสำหรับไซเบอร์โพสำหรับแกนไลน์สำหรับอะไรเงี้ยเกมมันจะบอกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยแล้วเหรียญเนี้ยมันใส่ยังไงเหมาะควรใส่กับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะก่อนที่จะเข้าครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครอะไรที่เหมาะคือหนึ่งมันมีปัจจัยนะหนึ่งจะต้องเป็นตัวละครที่มีเพิ่ม damage ครับหนึ่งอันนี้คือแบบประเด็นไฮไลท์เลยต้องมีเพิ่ม damage ซึ่งถ้าตอนนี้เป็นคิซารุครับทุกครั้งที่โจมตีจะเพิ่มในส่วนของ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยในแนวเนี้ยในแนวเนี้ยฟี่เนื้อก็ได้ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่ากองทัพเรือไงก็คือแค่กองทัพเรือไงแต่ฟี่เนื้อก็คือต้องกลุ่มหมวกฟางเท่านั้นซึ่งเหรียญมันแยกกันเคลียร์นะเคลียร์นะเหรียญมันแยกกันครับดังนั้นถ้าคุณจะใส่คุณต้องเอาตัวละครที่มีอันเนี้ยเท่านั้นนี่คือประเด็นที่หนึ่งถ้ามีใส่ได้เลย ประเด็นต่อมาครับหากเราจะใส่ปัญหาคือกูใส่เหรียญเซตไหนดีวะเนี่ยคือปัญหาละดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาให้ด้วยเนาะซึ่งตามปกติแล้วเหรียญเนี่ยมันจะมาสามเหรียญย้ำมาสามเหรียญปัญหาเลย แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันเน้น skill หนึ่งหรือสองวะปัญหามันคือตรงนี้ถูกป่ะพอเราไม่รู้อ่ะเราเลยเลือกเซตไม่ถูกพอเลือกไม่ถูกดีที่สุดคือเหรียญเซตกลางครับเหรียญเซตกลางคือเซตไหนเซตนี้ นี่คือเซตกลางที่สุดกลางที่สุดไม่ว่าจะเป็นโล่วิ่งหมัดมึงใส่ได้หมดและวิธีในการใส่ครับยกตัวอย่าง อันเนี้ยสมมติว่าเหรียญซ้ายสุดกับกลางอ่ะจะเหมือนเดิมย้ำอันเนี้ยคือเหรียญเนี้ยจะเหมือนเดิมเลยนะโจมตีกับเลือดย้ำจะเหมือนเดิมหรือโจมตีสี่โดยอันเนี้ยเลือดแค่สองช่องก็พอ คุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้โอเคไหมโอเคไหมโจมตีสี่เลือดสองไปเลยและเหรียญสุดท้ายครับอันเมื่อกี้สามอันเลย แล้วมันดียังไงวะโอเค บางคนอาจจะมองภาพไม่ออกเนาะ ก็คือว่าสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ยสูงสุดของเหรียญอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกม fix ละอยู่ที่สามสิบ เมื่อกี้ที่คุยอ่ะคือแค่สามเหรียญ ดังนั้นหมายความว่าถ้าหลังจากนี้เกมแจกอีกสามเหรียญคุณใส่เพิ่มได้เลยเคลียร์นะเคลียร์นะอ่ะโอเคอันดับต่อมาที่เราจะไปคุยคือว่า ในส่วนของตัวคิสรุแล้วกันจะได้คำนวณถูก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเยอะขนาดไหนวะอ่านี่นี่คือคำถามมันเยอะขนาดไหน ก็คือว่าเมื่อโจมตีถ้าที่ชนะสีโอเคไหมชนะสีเมื่อไหร่จะโจมตีแรงขึ้นสร้างความเสียหายอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกไปสิบห้าคือสี่สิบห้าครับสมมติว่าคุณตีอยู่สักหมื่นหนึ่งคุณก็จะตีแรงขึ้นเป็น หมื่นสามพัน นี่คือสามสิบ แต่ถ้าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หมื่นสี่พัน ใช่ไหมแล้วถ้าคุณได้ถึงสามสิบล่ะ ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หมื่นหกพัน ครับหมายความว่า skill เดียวอ่ะคุณแบบเผลอๆดับดับเลยนี่ยังไม่รวมกับว่ามันเพิ่มในส่วนของ Attack ได้ด้วยนะยิ่งถ้าโจมตีสูงแค่ไหนก็จะแรงขึ้นไปอีก ชัดเจนนะผมเลยมีเงื่อนไขว่าตัวที่ใส่จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเคลียร์นะเคลียร์นะโอเคต่อมาครับ แต่ทีเนี้ยไอเหรียญอะแล้วเราจะได้อีกเมื่อไหร่วะเกมมันจะแจกไหมผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็แจก ย้ำเดี๋ยวมันก็แจกและไอตัวละครที่มันเหมาะคืออย่างคิซารุเนี่ยเหมาะฟี่เนื้อเนี่ยก็เหมาะ ชัดเจนนะแต่มันไม่ใช่กับทุกตัวที่มันจะเหมาะอากราฟได้ไหมได้อย่างกราฟก็ได้อ่าแต่ถ้าแผ่นไหนเล่นไม่ได้ก็คือทำทำใจไปเลยนะย้ำนะเดี๋ยวอนาคตคิซารุก็เป็นแต่ว่ามันมันก็คงอีกอีกนานแหละอีกนานเลยแหละและสร้างความเสียหายตรงนี้แม่งโคตรดีผมบอกเลยคือ damage เพิ่มมันนับเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ละเนาะส่วนที่เหลือสร้างความเสียหายตาม damage อีกมาเลยแรงครับเนี่ยคือวิธีในการใช้งานแต่ที่เหลือมันอยู่ที่ตัวละครแต่ผมบอกเงื่อนไขไว้แล้วว่าต้องมีเพิ่มโจมตีเท่านั้นกลับกันกลับกันโอเคอันนี้กลับยกตัวอย่างอีกหนึ่งแบบ ไคโดโลซึ่งไคโดโลเนี่ยมันมีเพิ่ม def ใช่ไหมแต่โจมตีก็มีทีเนี้ยมันเป็นตัวละครที่มีทั้งสองอย่างควบคู่เลยเอ้าแล้วถ้าแบบเนี้ย ใส่อันไหนดีนี่คือคำถามเอ้าแล้วถ้ามีทั้ง def ด้วยโจมตีด้วยคุณใส่ไหนดีผมก็จะบอกว่าอันใดหนึ่งใส่ไปเถอะไม่ต้องซีเรียสใส่ไปเถอะครับจบแค่นั้นแหละคือใส่ดีกว่าไม่ใส่อ่ะหรือคุณจะเอาโจมตีสามช่องก็ได้อีกสองอันอ่ะลดความเสียหายสิบห้าใช่ไหมเพิ่มความเสียหายอีกสิบห้าอย่างนั้นก็ได้ ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันนะโดยที่จะไม่เอา def เลยก็ได้โอเคป่ะที่เหลือมันก็อยู่ที่ตัวละครที่เราเล่นแหละมันค่อนข้างที่จะตอบยากอ่ะเพราะในท้ายที่สุดเราก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเฮ้ยตัวไหนมันดีที่สุดวะเห็นได้นะมาเลยตอบไม่ได้ครับที่เหลือมันก็ หมัดอะดีสุดถ้าถามผมอะเพราะว่าโล่มันยังมันยังมี def มีอะไรพวกนี้เพิ่มพลังป้องกันถ้าหายเลยมันก็เสียเสียดายอยู่ใช่ไหมล่ะแต่หมัดอะถ้าโจมตีแล้วเอาแมงแบบแรงสุดไปเลยอะอันนั้นคุ้มกว่านั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะในการใช้งาน